พูดถึงความเป็นมานะครับของโปรเจกต์นี้ครับว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ โปรเจกต์นี้เริ่มจากอาจารย์นัทนะครับเขาอยาก ทำหนังขึ้นมาเรื่องหนึ่งนะครับเป็นหนังเกี่ยวกับลูกศิษย์กับอาจารย์นะครับก็เลยคิดว่างั้นทำเป็นแบบให้เป็นวัยรุ่นขึ้นมาหน่อย ก็ทำเป็นพวกหนังดนตรีไหมอะไรเงี้ยเป็นแบบวงดนตรีอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยสอดแทรก แนวคิดบางอย่างเข้าไปในหนังเรื่องนี้ครับแล้วก็ในหนังเนี่ย character แต่ละตัวก็จะมี ความฝันของตัวเองนะครับฝันอยากเป็นอย่างนั้นฝันอยากเป็นอย่างนี้ฝันอยากทำอย่างนั้นได้อยากทำอย่างนี้ได้แต่ว่าในโลกความเป็นจริงครับมันคือทุกคนมีความฝันได้แหละแต่ว่ามันจะมีกี่คนที่แบบ สามารถไปได้ถึงฝันนั้นนะครับในโลกความเป็นจริงมันไม่ได้ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จหรือว่า มีความฝันตามที่ได้ต้องการไว้นะครับคราวนี้ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยใครจะแบบถึงฝันได้ใครจะได้ประสบความสำเร็จบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะต้องแบบ ติดตามดูในหนังอีกทีนะครับโก้นี่รับบทโดยคริสนะครับ character ของโก้เนี่ยจะเป็นคนที่ อีโก้เยอะนะครับเนื่องจากว่าเขาแบบตีกลองเก่งมากนะครับเขาจะมีความแบบมั่นใจในฝีมือตัวเองอย่างมากแต่ก็ใส่ความขัดแย้งเข้าไปให้กับตัวละครตัวนี้นะฮะก็คือ ให้ตัวละครตัวนี้เป็นโรคหลับได้ทุกที่นะครับก็เลยทำให้มันตัวละครตัวนี้มันเจอแบบอุปสรรค ในการที่จะไปถึงฝันของเขาได้นะครับตัวละครตัวนี้ตอน casting นะครับก็ค่อนข้าง casting แบบยากเหมือนกันนะเพราะว่ามันต้องประกอบด้วยส่วนประกอบ3อย่างด้วยกันนะครับหนึ่งต้องเป็นคนแบบตีกลองเก่งนะครับในหนังเนี่ยมันจะมีฉากที่โก้เนี่ยโชว์การตีกลองให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วเพื่อนๆมันต้องว้าวว่าโอ้โหมันเก่งมากเพราะฉะนั้น1ต้องตีกลองเก่งนะครับ2ต้อง acting ดีแล้วก็3ต้องดูหน้าตาดีด้วยน่ามองอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งพอดูคิดแล้วก็ตอบโจทย์เลย นะครับทั้ง3ข้อนี้ตัวละครตัวถัดมานะฮะก็คือส้มนะครับส้มก็เป็นนางเอกของเรื่องนี้นะครับ ก็ได้ฝ้ายมาเล่นบทนี้นะครับตัวส้มเนี่ยจะมี character เป็นแบบว่าเป็นสาวมโนช่างฝันยิ้มแย้มสดใส ชอบจินตนาการนั่นนี่อะไรเงี้ยก็จะมีแบบฉากบางฉากที่แบบ ตลกตลกอะไรเงี้ยในจากจินตนาการของตัวส้มเนี่ยนะครับที่เป็นแบบทำให้เรารู้สึกขำๆอะไรเงี้ยตอน casting บทส้มเนี่ย cast มาหลายคนมากเหมือนกันก็ยังไม่แบบโอเคสักทีจนสุดท้ายก็คือผมก็ไปดูโฆษณาอันหนึ่งมาแล้วก็ไปสะดุดตาคนหนึ่งเข้าเฮ้ยคนนี้น่าสนใจนะดูแบบ ตรงตาม character ของตัวส้มอะไรอย่างเงี้ยไปดูจากซีรีส์ที่เขาเล่นก็เลยเห็นว่าacting ก็ดูโอเคด้วยดูดีด้วยนะครับมีประสบการณ์การแสดงมาก็เลยคิดว่า ลองให้ casting ลองเรียกมา cast ดูไหมฝ่าย casting ก็เลยเรียกมา casting ดู ซึ่งบอก cast แล้วก็โอเคเลยก็คือใช่เลยครับอาจารย์ป่องเนี่ยก็ได้พี่ปูแบ็คเฮดนะครับมาเล่นให้นะครับคราวนี้ตอน casting บทเนี้ยนะครับจริงๆไม่ได้ยากเลยเพราะว่าผมก็แบบหมายตาไว้แล้วล่ะมองไปที่พี่ปูนะครับว่าน่าจะเหมาะนะครับแล้วก็ลองแบบปรับ look ดูคือจากพี่ปูที่แกเป็นแบบชาวล็อกอะ เราลองแบบอยากจะลองแบบปรับ character แกให้กลายเป็น อาจารย์แบบดูแบบน่าเบื่อน่าเบื่อดูซิว่าจะเป็นยังไงถ้าพูดถึงพี่ปูมีฉากหนึ่งที่แบบผมประทับใจนะครับจำได้ว่าวันนั้นแกป่วยนะครับแกแบบไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยด้วยเหตุผลบางอย่างเนี่ย เราไม่สามารถจะเลื่อนกองถ่ายได้นะครับ มันก็เลยทำให้ยังไงก็ต้องถ่ายวันนั้นให้เสร็จให้ได้นะครับ แล้วเงินแบบฉากที่พี่ปูเข้าเนี่ยเป็นฉากแบบต้องแบบแสดงอารมณ์มากๆตอนนั้นก็คือกว่าจะถ่ายฉากนั้นก็คือแบบตีหนึ่งกว่าแล้ว นะครับแล้วแกก็ไม่สบายด้วยป่วยด้วยคือใจผมก็คิดว่า โหแย่แล้วไม่รู้แบบแกจะไหวไหมอะไรเนี่ยครับ แต่ว่าพอแบบสั่ง action เท่านั้นนะครับคือแกใส่อารมณ์มาเต็มเลยเต็มแบบเต็มเกินร้อยไม่เต็มร้อยเกินร้อยเลยครับ คือแบบรู้สึกว่าโอ้โหหายห่วงเลยครับคือแบบแกใส่เต็มที่แกมีความเป็นมืออาชีพมากๆตัวละครตัวต่อมาคือชัดนะครับ ชัดบอดี้สแลมนะครับก็เล่นเป็นชัดบอดี้สแลมนะฮะก็เล่นเป็นตัวเองเลยนะครับก็คือเรา set character ของชัดมาเนี่ยเพราะว่า เราอยากสร้าง ตัวที่เป็นแรงบันดาลใจซึ่งชัดเนี่ยชัดบอดี้สแลมก็คือเป็นเหมือนแบบแรงบันดาลใจของตัวพระเอกเลยก็สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับคือถ้าแบบได้ไปดูเนี่ยคือมันไม่ใช่แบบ เอาตามเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่แค่หนังแบบดนตรีที่แบบ ไป ถึงฝันให้วงประสบความสำเร็จอย่างเดียวคือมันมีแง่คิดปลีกย่อยอื่นๆอีกที่อยู่ในหนังเรื่องนี้นะครับเรื่องของทัศนคติบางอย่างเรื่องของการสอนบางอย่างโดยที่ผ่านการพัฒนาของตัวละครแต่ละตัวตัวละครแต่ละตัวก็จะมีปมของเขา ที่แบบจะต้องถูกการปรับเปลี่ยนแก้ไขนะครับแล้วก็สอนบางอย่างกับตัวละครนั้นๆไปก็ยังไงก็ฝากหนังเรื่องนี้ด้วยครับหนังเรื่อง My Rhythm เร็วๆนี้ก็จะเข้าฉายแล้วนะครับ